ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ตอนนี้ผมก็เทหินเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อยู่แพนนะครับ คลิปนี้จะพาไปดู ไม่ใช่ไปดู ไปอะไร ไปช่วยดีกว่านะครับ คลิปนี้จะไปช่วยพี่ป๋อมนะครับ ล้างรถดีเกินนะครับ นี่อยู่บริษัทพี่น้องกันนะครับ นี่เดี๋ยวดู เนี่ยครับ อยู่บริษัทพี่น้องกันใกล้ๆ นะครับ พี่ป๋อมนี่ขอความช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีรถไปดึงให้นะครับ ล้างรถดีเกินนะครับ ปีละครั้งนะครับ โดนน้ำเนี่ย ถ้าไม่โดนฝนนี่ก็ปีละครั้งเลยครับ ปีละครั้ง ปีละครั้งนะครับ เราจะไปดูกันทำไมถึงหล่มนะครับ เป็นหล่มหรือฟรีนะครับ หรืออะไรนะครับ ส่วนมากน่าจะฟรีนะท่านผู้ชม ฟรีเพราะว่าล้างรถดีเกินนะครับ ล้างรถดี ดีเกินไปนะครับ ดีเกินไป นี่เราก็ออกจากแพนเรียบร้อยนะครับ นี่ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ ไม่ไกลกันนะครับ เราจะไปดึงกันนะครับ มันไม่น่าจะออกแรงเยอะนะครับ ออกนิดเดียวนะครับ พี่ป๋อมจะไปใส่แป้งนะครับ ไปใส่แป้ง จะไปใส่แป้ง แต่ว่าไปไม่ได้ครับ ว่าจะไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่นะครับ นี่เห็นไหม อีกคันนึงดึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถอดเพลาถอดอะไรแล้วนะครับ รถคันนั้นซ่อมนะครับ นี่เราจะมาดึงคันนี้กันนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นคนไหม งอยงายงอยงายมากอย่างนี้ ล้างรถดีเกินครับ ล้างรถดีเกินไปนะครับ นี่เราจะดึงขึ้นเลยนะครับ ดึงขึ้นเลยนะครับ เนี่ย ดึงขึ้นเลยนะครับ กำลังถ่ายรูปนะครับ โอ้ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มา มา สิดึงให้ โอ้ ล้างดีเกิน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่ผมบอกแล้ว เจ้าอย่าล้าง เห็นบ่ มันเลยเป็นจังซี่เลยเนี่ย ล้างดีเกิน นั่นน่ะ ปีละเที่ยวพ้อน้ำ
โอ้ย เบิ่งรถสร้างดู รถสร้างเขียว
ใส่ทางไหนครับ
รถสร้างกัน
เออต่างกับพี่
ไปกับลงขวบ
โอ้รถโบแรง เอารถไอ้ซ่อมเรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่
เหลืออีกอันนึง
โอ้เอาขึ้นมาไว้บ่ครับ เอารถไอ้สอนถอดเพลาบ่ครับ
ครับเนี่ย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยดีเลย
เพราะว่ามันนั่นถอดเข้าแล้ว
โอ้
มันเฮ็ดหยังบ่ได้
โอเคครับบ่ใช่ปัญหา ดึงขึ้นมาละครับนี่จะขึ้นมาละ
โอ้ ไม่ได้หลายเด้หนู
ฮะ
จากไทยปะ
นี่ดิ
ไหวปะ
ปนาถอยเลยเหรอ
ถอยเลยครับแมน ตัวถ่ายมันบ่มีหูกอนะครับ นี่นะผมบอกแล้วอย่าล้างรถเห็นบ่ เนี่ยนะโดนพอน้ำเที่ยวไปอย่างนี้แหละครับ
ในที่ต้ม
โดนพอน้ำเที่ยว ติดซ้ำ หมองมันเจ้าผ้าล่างกับบ่ล่างเอาก็อยู่หมองเดียวกันแม่นบ่ไอ้ข้างในเห็นบ่ แต่มันอยู่ใน มันในจักหน่อย
เงา เงาไปกันแล้วถอยไปก่อน เฮ็ดเดียวก็ขึ้นมั้ง ตอนแรก ก็สิถอดแม่ออก
<laughs> ถอดมาเลย
วันนี้สิเสียบแพงหมองไหมแม่ก็ยังบ่ขึ้นอีก
<laughs>
โอ้ทุ่มจนว่าแห้งยัน ทุ่มอะไรก็ยัน
มาให้เหรอวะ
ฮะ
อันนี้เนี่ย
หาอยู่ครับ
อะไร
โอ้เอาแนวมาห้องเลยเหรอ
อาจารย์
ดันเพื่อ
เดี๋ยวผมตั้งลำไม้กันเห็นมัน
ลั่นไหม
มาทางนี้จักหน่อย
ว่ามันตรงๆเลย
งั้นตั้งเดี๋ยวตั้งลำไม้ครับ
เงาตาแตก
รถพอได้ฝนมาถึงน้ำล่างเองเบ้งทีละครับ
ถามว่าอย่างเป็นคนทางเอง
ได้ อยู่แล้วครับได้อยู่ค่อยๆผมสิหักไปทางหมุนหักหัว
แล้วถอยขับเบียง
แม่นผมสิเบี่ยงออก
อย่าเบียงเยอะนะ โอ้หน่อป้านี่
ต้องเอาทางผมมาไว้ทางพี่ปฏิบัติเลย ไปมันอยู่นอกว่า
เวลาเล็กขาเนาะจะได้เด้งฟาดไปเลยเนาะ
โอ้อย่าว่ามันบ่ขาดดอกรถ เบาๆหนึ่ง <laughs>
นาซีดได้ปะ
เบาไปอีกละ
เดี๋ยวโน่นาซีดได้ปะบอกว่าขาด
นอนสายแต่มาขึ้นกับมาโอ้
โอ้ยนอนถาวนะ
นอนใจมาขึ้น
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
นอนตลาด
หลายหม่องให้เด่นหม่องนอนนี่ก็ได้
นอนผู้สาว
<laughs> ตัวที่ฮอดบ้านนี่
ตอนนั้นยุ่งใส่ก่อนนี่
ชุมแพครับ
ของไอ้เอียงของเทพประธานเรื่องของอันสีนวล
เท พประธานครับ
ของสีนวลได้เข้าแบบ
บ่ครับเขาได้เทพประธาน
แอวออกไป
ตอนนั้นแหละมันอยู่แล้วรถหางเขา ว่ารถหนักบ่ได้ยาก
โอ้ยสอนซื้อให้ได้แล้วครับบัดนี้ซื้อให้นะ
เรียงไปนั่งผมลงไป
ได้ครับได้ ไม่ไกลครับไม่ไกล เอาผู้ออกจากกล้องไปมัน
จะ
ไปได้แท้ว่า
จะ
เอาถือไอ้เนี้ย
ตั้งลำมึงก่อน
ตั้งลำไม่กัน
ไอ้เดือนหน้าลงมึง
ได้แล้ว
บ่ทันได้ฟ้าวไปเด้ ห่างอยู่ ยาวเลยยาวเลย ห่างอยู่ ฮะ เดี๋ยวไอ้ยับขึ้นเบิ่ง ได้ไหม ว่า บ่ได้ก็จะสิวางไหนก็บัดนี้
นี่บวง โอ้ได้อยู่หรอกนี่ขึ้นแล้ว โอ้เรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับรถดนๆพอน้ำครับเป็นสิละครับ มาต่างลำ
แล้วค่อยตั้งลำ
เอารถไอเห็นยังครับเนี่ยครับเลยสอนเห็นยังครับ
ไอ้ซีนนั่นน่ะ
โอ้โอ้ซีลตัวนี้โอ้มันดึงไม่ได้ก็เพราะ
นั่นแหละ
ทำซีลนะครับเห็นไหมเห็นไหม
ไล่เลย มันเฮ็ดไปรอบนึงแล้วไปนี้มันบ่ได้เอาไปพอกไหมรอบแรกไหม
เพิ่นมาซีลยังครับเนี่ยครับ
น่าจะซีลเข้าหนา ซีลเฟือง
ซีลนะครับ
สองตัวเด้ทั้งหน้าทั้งท้าย
โอ้ทั้งหน้าทั้งท้ายสองลูกเลย
เนี่ย
โอ้อันนี้ก็รอช่างนะครับ
ให้เขาสร้างเขาพอกไปร่วมกึ่งเขานะ
โอ้ ถ่าช่างเอกบ่ครับบัดนี้ครับ ถ่าช่างเอกบ่ครับ <laughs> ไอ้ป้อม ไอ้ป้อมก็ถ่า ไอ้ป้อมก็ถ่าบ่ครับ
อีกตัวนึง
โอ้ โอ้ มันเป็นบวกนะครับ
ไปเรื่อย
แม่นครับ เป็นขี้ดินเนาะครับ ถืกน้ำนี่ครับ เป็นบวกเลย
อิฐบล็อกนี่พวกอ้ายยัดลงเกือบ 10 ก้อนเลยนี่
<laughs>
เนี่ยเบิ่งให้มัน ตะกี้มันอยู่พุ่นเด้ ไหลไหลไหลมาเรื่อยๆ มันหยั่วออก หยั่วออก แค่นี้แหละ มันบ่ขึ้น
โอ้ย บ่เป็นหยังครับ ชิวๆ
แห้งดินแห้งเป็นตมได้หมดเพื่อนเนี่ย
แม่นอยู่ครับ แล้วล้างรถน้ำมัน
แม่น
มันจุ่ม
บ่เนาะ ที่จริงพ่อบล็อกนี่ที่จริงมันน่าจะขึ้นเด้ วันนี้ทั้ง
ก็หางมันติดลูกพร้อมเด้
ลูกมันเริ่มจมลงเลย
ลูกมันนั่นก็เลยติด เอา คือบ่ถอยมาไว้ครับ คือบ่ถอยเข้าพุ่น เข้าฮูพุ่นบ่ โอ้
วัดประมาณว่าวัดความสำคัญของครอบครัวกับเมื่อ
<laughs> เอาบ่ไปกลับบ้านบ่ กลับบ้านบ่ บ่กลับบ้านบ่ครับ โอ้ย ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนแล้วก็ไปฉีดให้ภรรยาอยู่บ้านนำตัวครับ
ฉีดก่อนแล้ว
<laughs> นอนหมดมื้อบ่ครับมื้อนี้บัดนี้
นี่ก็ขามึงเข้าไปใส่
เอา ไอ้ว่าได้เฝ้าไปใส่แป้งบ่
ใส่มื้อนี้นะ
บ่ <laughs> ทันได้แล้ว รถทันได้แล้วอยู่
ว่ามันเหลืออีกน้อยเดียวก็บูดเขียนมันเลย
ใส่บอระบือบ่ครับผม
บ่ บ่รู้ มันแน่นอน เอาบูด 19 ตัวนี้
เก่าเลยครับนี่ ไอ้หมอก ไอ้หมอกนั่นนี่
ไปเลยบ่ครับ
ผมว่าสิไปเลยนะครับ โอ้ ไปชุมแพครับ บ่ได้ไปเลยครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับเสี่ยครับ
โอ้ บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยังครับ
ผมจะบ่ลืมมาพูดเลยครับ จัดให้จำเลยดอก
จะได้จำๆ จากดอกมา บ่มันจะข้อแข็งแต่ว่า ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายแน่ ปอม บ๊ายบายนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ